กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศการถวายลูกนิมิตแกรนิต ใบเสมาแกรนิตนะคะ ผู้ถวายก็คือครอบครัวนะคะ คุณผ่องพิศ มณีระพีพัฒน์นะคะ เป็นผู้ถวายนะคะ ถวายเพื่อเป็นพุทธบูชานะคะ ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดสะแกงดอนชัยนะคะ อำเภอเมืองปานนะ จังหวัดลำปางนะ ในภาพก็จะเห็นว่าคุณผ่องพิศกำลังติดนะคะ ติดแปะทองนะคะ ทำการถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แปะทองนะ โดยมีพระคุณเจ้านะ พระสงฆ์นะคะ แปะนำหน้านะคะ เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะ ในการทำบุญในครั้งนี้นะคะ ในภาพก็จะมีความปิตินะ ผู้จัดทำคลิปก็ปิติแล้วก็ดีใจนะ ไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ ที่เจ้าภาพไปถวายลูกนิมิตนะคะ แล้วก็มีพ่อแม่ครูอาจารย์นะ ให้ความอบอุ่นนะคะ อบอุ่นใจนะ ได้ทั้งบุญนะ ได้ทั้งความปิติใจนะคะ ในภาพก็เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์นะ ก็ปิดทองลูกนิมิตนำหน้านะคะ พระคุณเจ้าพระสงฆ์นำหน้าเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ เป็นภาพที่ปิติเหลือเกินค่ะ คุณผ่องพิศก็กำลังแปะทองอยู่นะคะ อันนี้เป็นการพากย์สดๆ ไม่ใส่ซาวด์เสียงดนตรีนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกท่านนะได้สัมผัสบรรยากาศแห่งบุญน้อมใจมานะคะ น้อมใจมาเสมือนว่าได้มายืนแปะทองด้วยตัวเองนะคะ บุญนะคะอยู่ที่ใจนะคะ น้อมใจมาได้นะ ก็ได้รับบุญเหมือนกันนะคะ นำภาพมาให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมแล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะคะ น้อมกุศลจิตนะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณผ่องพิศ มณีระพีพัฒน์นะ และครอบครัวด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
สาธุนะ